นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การบูรณาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ชื่อวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสา ร่วมพัฒนาสังคม โรงเรียนพนาสนวิทยา สหวิทยาเขต 3 ชื่อสกุลผู้บริหารสถานศึกษา นายพงศักดิ์ พรหมมา จำนวนครูทั้งหมด 35 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 414 คน ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ จากสภาพสังคมในปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและหลากหลาย อันเนื่องมาจากความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำให้แนวคิดวิถีชีวิตในสังคมเกิดความเปลี่ยนแปลง เบี่ยงเบนไปจากหลักศีลธรรมจริยธรรมที่ดีงามตามหลักธรรมของพุทธศาสนา ระบบสังคมที่เคยดีงามของไทยได้รับผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันสืบเนื่องมาจากการให้ความสำคัญในด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการพัฒนาทางด้านวัตถุมากกว่าพัฒนาสังคมในด้านอื่น ๆ โดยเฉพาะการพัฒนาทางด้านจิตใจ จึงทำให้เกิดปัญหาขาดความศรัทธาของคุณธรรมจริยธรรม ทางโรงเรียนจึงได้เห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมการบูรณาการจัดการเรียนรู้ จึงได้กำหนดโครงการบูรณาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยนักเรียนขึ้น โดยยึดแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธ ภายใต้ 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสา ร่วมพัฒนาสังคม ได้แก่ โครงการสอบธรรมศึกษาสนามหลวง กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม วิถีธรรมนำวิถีชีวิต กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมสำนึกรักบ้านเกิด มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และบริหารจัดการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แก่นักเรียนในโรงเรียน วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนพนาสนวิทยา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 414 คน ได้เข้าร่วม 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสา ร่วมพัฒนาสังคม เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านมีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบนวัตกรรม โรงเรียนพนาสนวิทยาตั้งอยู่ในชุมชนที่นับถือศาสนาพุทธ และเป็นชุมชนเก่าแก่ มีวัดนิมิตรัตนาราม และวัดตะเคียนบวรรัตน์ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ในการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ มีหลักการที่สำคัญ 2 ประการคือ 1. หลักการมีส่วนร่วม กล่าวคือบุคลากรทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นคณะครู ผู้ปกครองนักเรียน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเจ้าอาวาสวัดนิมิตรัตนาราม ได้เข้าร่วมวางแผนกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกันทุกครั้ง 2. หลักวัฏจักรเดมมิง Deming Cycle เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรม 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสา ร่วมพัฒนาสังคม P Plan ร่วมวางแผน D Do ร่วมปฏิบัติ C Check ร่วมประเมิน A Act ร่วมปรับปรุง การดำเนินงานตามกิจกรรม ตามวงจร PDCA 1. ขั้นเตรียมการ Plan ประชุมปรึกษาหารือชี้แจงในกลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม แจ้งจุดมุ่งหมายในการพัฒนานักเรียน 2. ขั้นดำเนินการ Do ให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้น ได้ผลเป็นที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3. ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา Check แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินกิจกรรม 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสาร่วมพัฒนาสังคม ประเมินผลความพึงพอใจ 4. ขั้นสรุปผลและรายงาน Action สรุปอภิปรายปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนา ปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สรุปและรายงานผลเป็นระยะ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ดำเนินกิจกรรม 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสาร่วมพัฒนาสังคม ตามรูปแบบ PDCA การใช้ทรัพยากร คณะครูโรงเรียนพนาสนวิทยา ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมเป็นอย่างดี ในการเป็นวิทยากรในการอบรมตามกิจกรรม 4 กิจกรรม วิถีธรรม วิถีพุทธ มีจิตอาสาร่วมพัฒนาสังคม นักเรียนโรงเรียนพนาสนวิทยาทุกคน ให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี 4. ผลการดำเนินการ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามสถานศึกษากำหนด ตามกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมโครงการสอบธรรมศึกษาสนามหลวง มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 414 คน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความมีวินัย และใฝ่เรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 100 อยู่ระดับดีเยี่ยม 2. กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรม วิถีธรรม นำวิถีชีวิต มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 414 คน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความมีวินัย และใฝ่เรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 100 อยู่ระดับดีเยี่ยม 3. กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 คน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความมีวินัย และใฝ่เรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 80.16 อยู่ระดับดีเยี่ยม 4. กิจกรรมสำนึกรักบ้านเกิด มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 414 คน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และอยู่อย่างพอเพียง คิดเป็นร้อยละ 100 ระดับดีเยี่ยม ผลที่เกิดกับสถานศึกษา การจัดกิจกรรมเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเป็นหลักการสำคัญ และกิจกรรมในสำคัญต่างๆ ก็เป็นกิจกรรมที่บูรณาการเข้ามาให้นักเรียนได้ซึมซับเข้าไว้ในตัวของนักเรียน และปฏิบัติจนเป็นปกติวิสัย ซึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการได้ผลสำเร็จและเด่นชัด คือ 1. โครงการสอบธรรมศึกษาสนามหลวง โดยโรงเรียนร่วมกับวัดนิมิตรัตนาราม จัดสอบพระปริยัติธรรมสนามหลวงให้กับคณะครูและนักเรียน 100% นักเรียนสอบได้ตั้งแต่ธรรมศึกษาตรี จนถึงธรรมศึกษาเอก 2. กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรม วิถีนำ นำวิถีชีวิต เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ทัศนคติ พฤติกรรมการแสดงออกเชิงคุณธรรมจริยธรรม ด้านคุณธรรม 8 ประการ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติตนอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข 3. กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนทางด้านจิตใจ ให้เกิดความสำนึกในบทบาท และความรับผิดชอบในหน้าที่ และมีพฤติกรรมที่แสดงออกต้องสังคม ส่วนตัว และส่วนรวม ทางด้านบวกไม่ก่อปัญหาทั้งส่วนตัวและส่วนรวม 4. กิจกรรมสำนึกรักบ้านเกิด เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้รับความรู้ และพัฒนาความคิดในการมีส่วนร่วมกับสังคม ฝึกฝนให้เยาวชนเรียนรู้ถึงการเป็นผู้นำ ทั้งยังส่งเสริมความสามัคคี สร้างความรักความผูกพัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตลอดจนการพบปะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านเกิดของเยาวชน ผลที่เกิดกับชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมวัฒนธรรม และด้านความมั่นคง ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคนในชุมชน ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพื่อให้คนในชุมชนมีความสุข โดยมีเป้าหมายดังนี้ 1. ให้คนในชุมชนยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา เกิดความสงบสุขในชุมชน ปัญหาต่างๆ และสิ่งไม่ดีในชุมชน ลดลงหรือหมดไป สิ่งดีงามเกิดขึ้นในชุมชน คนในชุมชนรู้สิทธิหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดี รักในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ให้คนในชุมชนสืบสานและดำเนินชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีความจงรักภักดี เคารพเทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เกิดกลุ่มจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ 1. นักเรียนรู้และเข้าใจหลักการปฏิบัติตามแนวทางวิถีพุทธ ซึ่งเป็นกิจกรรมปฏิบัติตามกิจกรรม ดังกล่าวแล้วทำให้ประสบความสำเร็จ เป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น 2. นักเรียนทราบถึงผลดีของการปฏิบัติตามแนวทาง รู้และเข้าใจหลักการปฏิบัติตามแนวทางวิถีพุทธ แล้วการดำเนินชีวิตจะมีความสุข และประสบความสำเร็จ เมื่อมีปัญหาสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีสติ 5. ปัจจัยความสำเร็จ 1. ผู้บริหารโรงเรียนให้การสนับสนุนส่งเสริมด้านงบประมาณ และให้ข้อเสนอแนะทุกกิจกรรมในการดำเนินงาน 2. บุคลากรที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ ความร่วมมือจากองค์กร ชุมชน 3. ผู้ปกครองให้การสนับสนุนในการแสวงหาความรู้ของนักเรียน 6. บทเรียนที่ได้รับ 1. โรงเรียนได้พัฒนาการส่งเสริมคุณลักษณะนิสัย ให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมากยิ่งขึ้น 2. โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนมากยิ่งขึ้น และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดทักษะการเรียนรู้หลาย ๆ ด้านอย่างหลากหลาย 7. การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่ ได้เผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ของโรงเรียน พนาสนโฟโต้ และเฟซบุ๊ก เพื่อนครู จัดนิทรรศการในกลุ่มสาระ งานมหกรรมวิชาการ โรงเรียนในเขตพื้นที่บริการได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมมหกรรมวิชาการ เช่น โรงเรียนบ้านตะเคียน โรงเรียนบ้านหนองคู โรงเรียนสหมิตรวิทยา และโรงเรียนบ้านตระเปงเตีย การที่ได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนพนาสนวิทยา ได้รับรางวัลดี ด้านโครงการสถานศึกษาคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการ ภาค 13 ได้รับรางวัลระดับดีเด่น อันดับที่ 1 การคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีพุทธศักราช 2566 ดิฉันในนามโรงเรียนพนาสนวิทยา สหวิทยาเขต 3 ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ